สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ Sisaket Channel แล้วก็เพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้ ผมอยู่สวนกระหล่ำดอกนะครับคุณผู้ชมสวนกระหล่ำดอก บ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษด้านหลังผมนะครับพี่เพิ่นกำลังตัดอยู่เลยนะครับเดี๋ยวสิไปคุยกับพี่เพิ่นนะครับถึงความเป็นมาเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบอกให้ฟังเนี่ยครับเรื่องกระหล่ำดอกนี่เขาปลูกโดนบ่ครับเขาจังได้ตัดได้
ปลูกอยู่ ประมาณ2 เดือนครับ
2 เดือนก็เป็นเริ่มเป็นดอกแล้วก็ตัดได้บ่ครับ
ครับผมปลูกตั้งแต่
เป็นจังใดนะครับว่าตลาดบ้านเฮาซุมื้อนี่ราคาเป็นจังใดเนี่ย
ตอนนี้ก็ อันใช้ได้อยู่ครับ
ก็โอเคอยู่เนาะ
ราคาโอเคอยู่ครับผม
ใช้เวลาปลูก2 เดือนบ่ครับ
ครับผม
นี่ปลูกอยู่บริเวณนี่เห็นบักอย่างหลายเลยนี่ปลูกจักไร่ครับนี่ในบริเวณนี่
นี่ไร่กว่าครับ
ประมาณไร่กว่าๆเนาะ
ครับผม
เฮาปลูก2 เดือนนี่เฮาตัดเก็บขายได้เลยบ่ครับเนี่ย
ครับผม
ตัดที่เดียวบ่ว่ามันเกิดขึ้นมาอีกให้เฮาตัดได้อีกบ่
บ่ครับตัดก็คือหมดเลยครับ
ตัดแล้วคือเบิดแล้วก็ปลูกแนวใหม่บ่ครับเนี่ย
ครับผม
ไอ้ปลูก แค่ไอ้กะหล่ำดอกนี่บ่ครับอย่างอื่นปลูกบ่หม่องนี้บริเวณนี่
ปลูกคือกันครับปลูกพวกข้าวโพดปลูกหยังไว้
โอ้ข้าวโพดสลับไปเนาะบริเวณนี่นี่สวนของเกษตรกรนี่เดี๋ยวลืมถามชื่อเจ้าชื่อว่าจังไดก่อน
ชื่อแสงบาททองครับ
ชื่อจังไดก่อน
ชื่อแสงบาททองครับ
แสงบาททองนะครับเป็นเกษตรกรบ้านใดก่อนครับเนี่ย
มันโนนสวนป่าครับบ้านโนนหมู่13
บ้านโนนสวนป่าหมู่13ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมผมสิพาทุกท่านนะครับมาเบิ่งวิธีการตัดกะหล่ำดอกของพี่เพิ่นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่เพิ่นสิตัดให้เบิ่งเนาะว่าตัดจังใดครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับพี่น้องครับก็มาเบิ่งวิธีการตัดนะครับเพิ่นตัดนี่ตัดไว้จังอ้วงามตัวละเนาะ แล้วก็กองไว้จังซี่เลยบ่ครับ
ครับผมก็
เดี๋ยวก็สิมีพุ่นละเนาะพี่เพิ่นก็สิมาตัดแต่งให้เนาะเอามาเบิ่งวิธีการตัดนะครับพี่น้องครับเขาตัดจังซี่บ่ครับเนี่ย
ตัดได้ดอกนี้
ตัดต้องตัดเบิดกอเลยบ่
ครับ
ใบมันนี่เอาไปให้งัวให้หยังกินบ่ครับเนี่ยหรือว่าเอาไปทิ้ง
เอาไปให้งัวกับให้เป็ดครับ
โอ้ให้งัวก็ให้เป็ดบ่ใส่ครับเฮาต้องเบิ่งจังใดครับว่ามันแก่พอสิตัดได้แล้วเบิ่งแบบใด
มีดอกใหญ่
โอ้นี่ดอกใหญ่แบบนี้ก็ตัดได้เลยบ่ครับในคันดอกแนวนี้โอ้คุณผู้ชมงามครับ เป็นจังไดครับต้นทุนมันสูงบ่ปลูกอันแนวนี้
สูงน้ำปุ๋ยครับ
ค่าปุ๋ยค่าอิหยังจังซี่บ่ครับสูงแม่นบ่ครับ
ครับ ปุ๋ยแพงกว่าหมู่ครับ
โอ้อย่างอื่นนี่ปุ๋ยแพง
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับวิธีการตัดของเพิ่นก็สิตัดแบบนี้ครับ แล้วก็กองไว้แล้วก็สิมีพุ่นละพี่ผู้หญิงเพิ่นก็สิมาตัดแต่งเนาะทั้งพุ่นเนาะ ทั้งนี้เป็นคนตัดเนาะปึ๊บนี่โอ้ย่างเลาะหาเบิ่งเลยนี่
ครับหาแต่ตัวนี้มีดอกนี้
อันบักดอกใหญ่ๆแนวนี้แม่นบ่ครับเนี่ย
ครับผม
ต้นนี้เอาไปขายส่งหรือขายเองครับเนี่ย
ส่งนำครับขายเองนำ
โอ้ขายเองนี่เฮาเอาไปขายตลาดเลยบ่
ครับผมตลาดนี่ละตลาดสดบ้านเฮา
ตลาดเช้าบ้านเฮานี่เนาะ
ครับผม
บ้านนี้คันราคาส่งนี่เขามารับเอาบ่ครับหรือจังใด
เอาแม่ค้าเพิ่นขายในแผงครับ
โอ้ เฮาก็ไปส่งให้เพิ่นจั่งซี้บ่
ครับผม แล้วก็ส่งเขาเทื่อละสองถุงสามถุงซี้นะ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ วิธีการตัดของเพิ่นแล้วก็สิมากองกองไว้ อ่ะ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งทางพุ้นละ พี่ผู้หญิงเพิ่นนั่งเฮ็ดอยู่ทางพุ้นนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ้นละ แล้วก็มาเบิ่งวิธีการตัดแต่งกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ โอ้ เฮาแกะออกจั่งซี้บ่ครับ
ค่ะ
ค่อยๆ ตัดใบออก
แม่นค่ะ
ตัดใบถิ่มก็ให้เหลือแต่อันนั้นงามๆ เลย
ค่ะ
แล้วก็เรียงงามๆ เลย
อันนี้ต้องเอาไปขึ้นรถสุกอีก
มันก็ต้องเรียงจั่งซี้เนาะ
ก็จั่งค่อยอัน
ราคาดีบ่ครับช่วงนี้ เขาให้กิโลละเท่าใดครับนี่
ช่วงนี้ขายย่อยก็โลละ 50 บาท
ขายปลีกขายย่อยนี่บ่ครับ โลละ 50 บ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
แสดงว่าคันไปถึงตลาดแล้วพ่อค้าคนกลางเพิ่นก็อาจสิไปขายเพิ่มราคาได้อีกสูงอีกเด้นี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ ถือว่าราคาดีอยู่เนาะ 50 เนี่ย
ค่ะ ช่วงนี้ก็ยังดีอยู่
ครับ ยึดอาชีพเกษตรกรแบบนี้มานานหรือยังครับเนี่ย
โอ้ย ตั้งแต่
รุ่นพ่อแม่พุ้นบ่ครับ พาเฮ็ดมา
เฮ็ดมาแต่นำพ่อนำแม่
โอ้ บาดนี้ก็เฮาก็มีครอบมีครัวมาก็เฮ็ดต่อจากเพิ่นเลยคือกัน
จากเพิ่น
อำเภอเมืองศรีสะเกษเฮานี่ก็เฮ็ดเกษตรกรแบบนี้หลายอยู่เนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ วิธีการตัดแต่งของเพิ่น คันมีคนมาซื้ออยู่สวนนี่ก็ขายคือกันบ่ครับ
ขายค่ะ
มาหาอยู่สวนนี่เลยจังซี่เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้บริเวณนี้นี่เก็บมาใกล้สิเบิดแล้วแม่นบ่ครับนี่ ใกล้สิเบิดหรือยังครับ หรือว่าเหลือหลายอยู่นี่แบบนี้นี่
ก็ยังหลายเติบ
ยังหลายอยู่แม่นบ่ครับ คือเก็บท้ายสวนก่อนบ่ครับ บาดนี้ทั้งสวนทั้งพี้นี่บ่ทันเก็บแม่นบ่ครับพี่ทั้งพี้
ทางนั้นมันบ่ทันออก
โอ้ บ่ทันออกดอกบ่ โอ้ ก็สิเก็บ เออ ก็สิเก็บไปทีละฝั่งเนาะ บัดทางนี้ก่อน
เพราะว่าทางนี้มันปลูกก่อนนะคะ
เวลาปลูกเนี่ยเฮาใส่เมล็ดมันบ่ครับ ตัวนี้ปลูกนี่ หรือใส่เบี้ยต้นมัน
เบี้ยค่ะ
อ๋อ เบี้ยบ่ครับ
แม่น
อ๋อ เบี้ยกะหล่ำดอกนี่บ่ครับ เอามาปักชำเอาบ่ครับ หรือจั่งใด
เฮาก็ปลูกเลยค่ะ
อ๋อ ปลูกแล้วเฮาไปซื้อมาบ่ครับ
ก็ไปซื้อในมาหว่าน
ซื้อในมาหว่าน บาดมันเกิดแล้วเฮาก็ถอนเอามาปลูกจั่งซี้บ่ครับ โอ้ นั่นแหละครับพี่น้องครับ วิธีการเก็บกะหล่ำดอกของเกษตรกรเพิ่นนะครับ อยู่นี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆ ศรีสะเกษเฮานี่แหละครับ อยู่บ้านโนนนี่แหละครับ บ้านโนนสวนป่านะครับ ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง พี้สวนบักใหญ่เลยครับพี่น้อง พี้ พู้น สวนบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ไผอยากมาสวนนี่ก็มาได้เลยนะครับ อยู่สวนเพิ่นอยู่ข้างๆ วัดนี่หยังกว่าครับนี่
วัดขามทองค่ะ วัดบ้านโนน
วัดสารทอง
ขามทอง
อ๋อ วัดขามทองเนาะ อยู่สวนอยู่ข้างๆ วัดขามทองเลยเนาะ บ้านโนนเนาะ วัดขามทอง บ้านโนน ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ ถ้ามาซื้ออยู่สวนนี่สิได้ราคาพิเศษเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้ามาสวนนี่เพิ่นว่าได้ราคาพิเศษเลยนะครับพี่น้องครับ คือบ่ต้องไปตลาด ได้สดๆ พร้อมนะครับพี่น้องนี่ สดๆ ใหม่ๆ มาเลยครับนี่ อื้อหือ นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้าน ในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ เกษตรกร บ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นปลูกกระหล่ำดอกขายนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เอาละครับพี่น้องครับ ในเมื่อมาอยู่กับเกษตรกรเพิ่นแล้วนะครับ ผมก็สิทดสอบนี่แหละครับปอกนะครับ คุณผู้ชมครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณผู้ชมครับกับปอกหมองนี้มันก่อนนะครับ พี่น้องครับเพิ่นว่า ตามที่เพิ่นบอกนะครับ พี่น้องก็คือปอกหมองนี้ก่อนปาดหมอง ก้นมันหมองนี้นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวมื้อนี้สิลองเป็นเกษตรกรเบิ่งนะครับ พี่น้องครับแล้วก็ เอามือเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่าปั๊บนี่ ปึ๊บโอ้คืออยู่พี่น้องคืออยู่ ปั๊บ ได้อยู่ครับพี่น้องครับมันก็สิเป็น ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้แอดมินมาเป็นเกษตรกรมือหนึงนะครับ พี่น้องครับ แบบนี้แหละครับ พี่น้องอ่ะ เดี๋ยว อู้ ตัวนี้หัวบักใหญ่เลยครับ พี่น้องครับอู้ใหญ่แห้งใหญ่แห้งตัวนี้ ใหญ่ใหญ่แห้งใหญ่แห้งตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะปอก ใหญ่แห้งเลยครับ พี่น้องกันนี่ เดี๋ยว นี่ หลังจากนั้นนะครับ พี่น้องครับ เราก็ต้อง แบบนี้นะครับ ปาดไปแบบนี้ รอบๆไปนะครับ พี่น้อง โอ้เริ่มเป็นแล้วครับพี่น้องครับเริ่มเป็นแล้ว นี่เฮาก็สิได้หัวแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหมองนี้ก็แต่งอีกหน่อยนึงครับ สดๆจากสวนเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากสิมาซื้ออยู่น้ำเพิ่นอยู่สวนนี่ได้ราคาพิเศษเลยนะครับ คุณผู้ชมมา ถ้ามาซื้อถึงสวนเพิ่นนี่เพิ่นสิได้ให้ราคาพิเศษเลยนะครับ พี่น้องเพิ่นว่า นี่ครับแล้วก็ได้ของสดๆพร้อมนะครับถ้ามาเก็บอยู่สวนครับพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้ผมมาลองเป็นเกษตรกรเบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาหัวใหญ่ๆดีกว่าครับพี่น้องนี่ หัวใหญ่ๆเลยตอนนี้หัวบักใหญ่เลยครับ นี่ละ แม่ นี่ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่บ้านโนนเด้อครับพี่น้องครับ บ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่ครับนี่ครับพี่น้องครับ โอ้ เข้าท่าครับพี่น้องครับ แม่เกษตรกรเพิ่นนี่ช่วงเย็นๆค่ำๆแบบนี้นะครับ ก็มาเฮ็ดอยู่ในฮ่ม อยู่ในฮ่มมันก็สิบ่ฮ้อนนะครับ พี่น้อง สบายๆนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พามาเบิ่งสวนกะหล่ำดอกนะครับ อยู่ที่บ้านโนน ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับ ทุกท่านก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ